ไปฉีดไขมันหน้ามาแล้วใต้ตาปูด ไปผ่าตัดดึงหน้า แล้วรู้สึกว่าผิวชั้นบนไม่เด้ง เราจะแก้ปัญหาเคสนี้ยังไงนะครับ มีใครไหมครับ ที่เคยไปฉีดไขมันหน้า แล้วรู้สึกว่ามันดูไม่ธรรมชาติ มันเป็นก้อนมันเป็นลำยิ้มแล้วมันปูดขึ้น หรือใครไปผ่าตัดดึงหน้ามา แล้วมีปัญหายังไง ช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ นี่คือรูปของคนไข้ที่อนุญาต คนไข้เคสนี้ครับไปดูโฆษณามาว่าถ้าอยากหน้าเด็กอยากหน้าเด้ง จะต้องฉีดอัดไขมันหน้าเข้าไปเยอะๆ ยิ่งฉีดเยอะยิ่งสวยเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ คนไข้ของหมอไปฉีดไขมันหน้ามาครับ คนไข้รู้สึกใต้ตามันดูปูดขึ้นมาเป็นก้อน รอมา 2 ปีปรากฏว่ามันยังไม่หายครับ ไขมันของเราเองถึงแม้ว่ามันจะเป็นเซลล์ไขมันที่ดูดมาจากท้องเราดูดมาจากต้นขา มันอาจจะเกิดความเสี่ยงที่จะอุดตันเส้นเลือดได้ ไม่ต่างจากการฉีด Filler ครับ ในการศึกษากลับพบว่าไขมันของเราอุดตันเส้นเลือดได้มากกว่าการฉีด Filler ด้วยซ้ำเพราะการฉีดไขมันหน้าแต่ละครั้งเราฉีดในปริมาณที่เยอะครับ แล้วเคสนี้ครับ คนไข้หมอก็เคยไปผ่าตัดดึงหน้ามา คนไข้ก็รู้สึก happy เพราะว่าหน้ามันดูยกขึ้น แต่คนไข้รู้สึกว่าทำไมผิวชั้นบนมันยังไม่เด้งนะ จุดที่สังเกตง่ายๆ จุดหนึ่งเลยคือบริเวณมุมปากครับ มันจะเห็นเป็นแก้มห้อยๆที่มุมปาก หลายคนดูโฆษณาแล้วชอบเข้าใจผิดครับ เราจะคิดว่าผ่าตัดดึงหน้าแล้วจะสวยถาวรไปเลยสวยไปเลยอีก 10 ปี 20 ปี เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถึงแม้ว่าเราผ่าตัดมาแล้ว ดึงหน้ามาแล้ว หน้ามันยกก็จริง แต่ทุกคนผิวของเรามันยังเป็นผิวของคนอายุ 30 40 50 คุณหมอในทีมหมอซีนะครับ เคสนี้นั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ เวลาที่ผิวชั้นบนเราแน่นครับ จะทำให้ผลของการผ่าตัดดึงหน้ายิ่งดีมากขึ้นใต้ตาที่มันเคยปูดปูดเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้ม ร่องน้ำหมากคนไข้หมอเรียบเนียนขึ้น หลายคนดูโฆษณาจะไม่ได้เห็นตัวเลขงานวิจัยนี้นะครับ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะครับ จากตัวเลขงานวิจัยในการซ่อมผิวชั้นบนให้เด้ง Monopolar RF ครับ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว หัวยิงพลังงานเขากระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ ถ้าอยากจะฉีด Filler ขอให้ฉีดน้อยๆ แต่ฉีดลึกลงไปถึงกระดูกครับ เวลาเราอายุมากขึ้น กระดูกขมับสึกทำให้ตามันตกลงมา ถ้าเราอยากให้ตาของเรามันกลับมาสดใสให้เสริมกระดูกบริเวณขมับครับ หลายคนใต้ตาลึก เพราะกระดูกบริเวณกลางแก้มมันสึกครับ ตามันก็เลยโบลึกลงมา ร่องแก้มมันเลยเทดิ่งลงมาแบบนี้ มันก็เลยเห็นเป็นร่องแก้มตรงนี้ นี่คือรูปของคนไข้ที่อนุญาต เราซ่อมผิวชั้นบนให้มันแน่น ซ่อมผิวชั้นบนให้มันเด้งก่อนครับ เวลาที่กระดูกมันสึก เราเอากระดูกตรงกลางแก้มคืนกลับมาครับ ร่องแก้มมันจะยกขึ้นมาครับ โดยที่ไม่ต้องฉีดอัดเข้าไปที่ใต้ผิวเยอะๆ หลักการฉีด Filler คือต้องฉีดให้น้อย แต่ฉีดให้ลึกครับ และสำคัญที่สุดต้องใช้ของดีเท่านั้นครับ หมอซีเลือกใช้ Filler เบราโทโรของสวิตเป็น Filler ตัวท็อปจากยุโรปงานวิจัย 20 ปีครับ และหมอซีได้เป็นตัวแทนของคุณหมอในประเทศไทยไปรับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกนะมีคุณหมอเกาหลีได้ที่ 2 คุณหมอออสเตรเลีย คุณหมอสิงคโปร์ คุณหมอมาเลเซีย มาร่วมแสดงความยินดีกันในงานนะครับหมอซีไม่เอาเงินไปโฆษณา ไม่เอาเงินไปจ้างดารา เอางบที่ต้องจ่ายค่าโฆษณา มาเพิ่มวงเงินให้คนไข้หมอ เท่ากับทุกการรักษาคนไข้หมอประหยัด 40%ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอยากจะถามหมอซีเพิ่มเติม อย่าลืมไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วฝากคำถามที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของหมอซีได้เลยนะครับ และถ้าใครมีเพื่อนๆที่กำลังจะไปฉีดไขมันหน้า หรือใครมีคนรอบตัวกำลังจะไปผ่าตัด ช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้มาดูกันนะครับ